สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การใช้รางนะฮะรางปรับหน้าไม้ โดยการปรับให้ได้ระนาบนะฮะไม่ใช่ปรับให้เรียบนะ ตอนนี้ ก็พอที่จะเป็นระนาบได้ในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวมาบรรทัดก่อน นะครับระนาบ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้ว ใกล้ละ เหลืออยู่ มันสูงอยู่ตรงกลาง และด้านขวาเห็นไหมฮะตรงยี่สิบสองนิ้วเนี่ย มันยังมีช่องอากาศอยู่ ถ้าจะเอาจริงๆมันก็มีเยอะแต่ว่าเราปรับให้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็น หน้าท็อปของโต๊ะ Workbench นะฮะ แล้วก็รางปรับตัวนี้ จะเป็นการใช้ freehand นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะฮะ ขอตั้งกล้องก่อน ประมาณนี้นะ แล้วก็ ทำการไถนะฮะ ของผมนั้น จะทำการไถไปในแนวตรงนะฮะไม่ไถไปในแนวขวาง ก็คือตรงแบบไหนนะเหรอก็จะตรงประมาณนี้นะฮะ ไถจากด้านขวาไปหาด้านซ้ายเสมอนะฮะ นี่นะ ประมาณนี้กลับ ไม่สุดฮะไม่สุดไปไม่สุดก็เกือบสุดแล้วก็ไถกลับไปไถกลับมาไถกลับไปไถกลับมาประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามือซ้ายนี้ต้องประคองไว้ให้ดีนะฮะมือขวาก็จับให้มั่นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็ การปรับหน้าไม้เบื้องต้นก็ น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ส่วนดอกที่ใช้ในการปรับ ผมใช้ ดอกตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวถอดไฟก่อน ใช้ตัวนี้นะฮะดอกกงจักรตัวนี้หนาห้ามิลนะฮะ ถามว่าทำหนากว่านี้ได้ไหมก็ต้องทางร้านนะฮะก็ทำไม่ได้ ตัวนี้เป็น trimmer นะฮะ ของ Marktech เอ็ม ที สามเจ็ดสองนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้มานานละ ส่วนรางปรับตัวนี้แล้วแต่เราจะ modify ขึ้นมาเองนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ผ่านการปรับแต่งปรับปรุงมาหลายรอบแล้ว เนี่ยใส่อย่างนี้นะ กินสุดก็ก็น่าจะเสมอกับกับร่องตรงนี้นะฮะ ใกล้สุดแล้วอีกประมาณสักห้ามิลก็สุดแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ ถามว่าอันตรายไหมก็พอสมควรนะฮะพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องทดสอบดูก่อนนะฮะทดสอบทดลองดูก่อนทดลองให้ดีทดสอบให้ดีก่อนถึงจะเอาไปใช้จริงนะฮะ ไม่อย่างนั้นก็ความผิดพลาดในของพวกนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าไม่ทดสอบดูก่อนไม่ทดลองดูก่อน ลองเดินเครื่องเปล่าดูก่อนว่า ว่าเราจะทำได้ไหม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเดินเครื่องเปล่าเสร็จแล้วก็ใส่ดอก ใส่ดอกแล้วลองเดินเครื่องดูโดยไม่ โดยไม่กลับ ถ้าเกิดว่าเราทำได้เข้าใจในลักษณะหนึ่งหรือเข้าใจมาก ก็ ค่อยทำต่อกันไปนะฮะ สำหรับ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่สนใจตัว Workbench นะฮะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะตัวนี้เป็นเป็นด้านด้านล่างนะฮะ ตัวนี้เป็นด้านล่างไอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นด้านบนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นด้านบน เป็นตัว Workbench ขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะฮะสูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะฮะ ความหนาท็อปโต๊ะอยู่ราวๆ แปดสิบ มิลลิเมตรนะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ มี คอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม